สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆสมาชิกนะคะ วันนี้ก็มาเจอกันเช่นเคยนะคะกับสาวอรนะคะ เลขเด็ดกับแนวทางหวยฮานอยนะคะ มัดรวมสี่หน่วยนะคะ ตั้งแต่รอบเฉพาะกิจนะคะถึงรอบ วี ไอ พี นะคะ ก่อนไปรับชมนะคะน้องแอดก็ขอบคุณทุกไลค์นะคะ ทุกๆคอมเมนต์นะคะที่เข้ามารับชมนะคะ เป็นกำลังใจให้นะคะ แล้วก็ ท่านใดที่น้องแอดนะคะยังไม่ได้ตอบคอมเมนต์นะคะน้องแอดก็เดี๋ยวไปไล่ตอบนะคะ พี่ๆน้องแอดทำงานควบคู่ไปด้วยนะคะ ก็กราบขอโทษขออภัยด้วยนะคะ ท่านใดที่น้องแอดยังไม่ได้ตอบนะคะ ก่อนไปรับชมนะคะ ก็ฝาก พี่ๆสมาชิกกดไลค์ให้น้องแอดด้วยนะคะ แล้วก็ท่านใดที่เข้ามาใหม่นะคะ ก็ฝากกดติดตามนะคะ เป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะคะ ทางช่องจะได้มีกำลังใจนะคะพี่ๆสำหรับเมื่อวานนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตสรุปผลเมื่อวานให้รับชมกันนะคะ เมื่อวานนะคะน้องแอดให้เด่นที่เก้าเด่นที่สามเด่นที่ศูนย์ ตัวเด่นมาครบนะคะสามตัว มาครบแล้วก็มาประกบคู่กันด้วยนะคะ เมื่อวานนี้ ตัวเด่นมาครบนะคะสาม ฟันวิ่งรูดเม็ดเดียวที่ศูนย์นะคะเมื่อวาน ท่านใดที่เข้ามารับชมนะคะน้องแอดยินดีด้วยนะคะ สำหรับรอบแรกนะคะท่านใดนำศูนย์ไปรูดวิ่งก็เข้าไปนะคะใน ศูนย์สองนะคะมาในเลขบนรอบเฉพาะกิจนะคะก็ มาในคู่นี้นะคะมาตรงๆนะคะพี่ๆสายรูดวิ่งนะคะเข้าในรอบเฉพาะกิจเลขบนไปนะคะ สำหรับล่างก็หลุดนะคะ แล้วก็พิเศษห้าเก้าหกกับสามสามตัวเด่นน้องเอสมาหมดเลยนะคะพี่ๆเก้าหกกับ สามสามนะคะ ส่วน วี ไอ ส่วนปกตินะคะแปดสองเจ็ดกับเจ็ดเจ็ดนะคะพี่ๆรอบนี้ ก็หลุดไปนะคะรอบนี้หลุดนะคะ รอบ วี ไอ พี สองศูนย์สามกับศูนย์สี่นะคะโอ้ศูนย์มาเด้งๆเลยนะคะมาทั้งล่างแล้วก็บนนะคะรอบ วี ไอ พี นะคะเข้าศูนย์สามแล้วก็ศูนย์สี่ไปนะคะก็ยินดีกับพี่ๆสมาชิกด้วยนะคะที่เข้ามารับชมนะคะท่านใดมีโชคมีลาภนะคะก็อย่าลืมคอมเมนต์นะคะเป็นกำลังใจ ให้กับน้องแอดด้วยนะคะเดี๋ยวมารับชมแนวทางของวันที่ หนึ่งนะคะ เดือนสาม สองพันห้าร้อยหกสิบหกกันต่อนะคะ สำหรับวันที่หนึ่งนะคะ น้องแอดก็จะให้ตัวเด่นไปนะคะ เด่นที่เจ็ด กับสามนะคะสามกับเจ็ดยังเด่นอยู่นะคะ แต่วิ่งรูดเม็ดเดียวน้องแอดให้วิ่งรูดที่เจ็ดนะคะพี่ๆน้องแอดยังชอบเจ็ดนะคะ ท่านใดชอบก็ตามได้นะคะแต่ถ้าท่านใดไม่ชอบ เจ็ดนะคะก็เอาสองนะคะไปรูด ไปวิ่งแทนได้นะคะพี่ๆ อ๋อน้องแอดเขียน ขออภัยนะคะพี่ๆ เจ็ดสี่ เจ็ดห้า เจ็ดหก เจ็ดแปด เจ็ดเก้าแล้วก็ สำหรับ วันนี้นะคะน้องแอดขออภัยด้วยนะคะถ้า ไม่สวยงามยังไงเนาะน้องแอดขออภัยด้วยนะคะ วันนี้วิ่งรูดเม็ดเดียวนะคะที่เจ็ด ชุดเน้นนะคะชุดเน้นก็จะมี น้องแอดว่าแล้วน้องแอดกระโดดข้ามนะคะ เจ็ดเจ็ดไม่มีนะคะขออภัยด้วยนะคะพี่ขออนุญาตเพิ่มตรงนี้นะคะเจ็ดเจ็ด ตัวที่น้องแอดชอบนะคะคู่แรกนะคะ เจ็ดหก เจ็ดแปดนะคะ เจ็ดสาม เจ็ดสองนะคะสำหรับ ตัวที่น้องแอดชอบนะคะอีกคู่หนึ่งก็จะเป็น เจ็ดห้านะคะพี่ๆ สำหรับแนวทางสูตรหนึ่งเม็ดเดียวนะคะท่านใดชื่นชอบก็ อย่าลืมนะคะจดไว้แคปไว้นะคะตัวเน้นนะคะเจ็ดห้า เจ็ดสองเจ็ดหก เจ็ดแปดแล้วก็เจ็ดสามนะคะ เจ็ดเจ็ดนี่ขออนุญาต ขออนุญาตนะคะพี่ๆเจ็ดเจ็ดอยู่ตรงนี้นะคะ น้องแอดก็ เขียนผิดเขียนถูกนะคะพี่ๆขออภัยด้วยนะคะ ในตารางน้องแอดมีเจ็ดมีสาม มีสี่นะคะแล้วก็มี สอง มีแปด แล้วก็มีหกนะคะ ตัวเด่นนะคะเด่นก็จะเด่นที่ เจ็ดสามนะคะเจ็ดสามตัวเด่นในตาราง สามารถจับคู่จับวินกันได้นะคะสำหรับ แนวทางวันนี้นะคะขออภัยด้วยนะคะถ้าไม่สวยงามยังไงน้องแอดขออภัยด้วยนะคะ ก็ขอให้ทุกท่านเฮงๆปังๆนะคะสำหรับ ลาวพัฒนาในวันนี้นะคะสำหรับ วันนี้น้องแอดก็มีเพียงเท่านี้นะคะ ไม่ใช่ลาวพัฒนานะคะพี่ๆฮานอยนะคะน้องแอดพูดผิดนะคะขออภัยด้วยนะคะ สำหรับวันนี้นะคะก็ขอให้ทุกท่านนะคะโชคดีร่ำรวยเฮงๆปังๆนะคะไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ